หยุดขายเสียง จุดเปลี่ยนประเทศ
ชาวตรังใจกว้าง
สร้างแต่ความดี
เจอถนนช่วยคงคนก้อยครับ ไอ้ยะว่างเชื่อแล้วคอเรนเตอร์แน่นอนวันนี้ วันนี้นี่ไม่ทำไรลอกจากบ้านไปวันๆได้จนแจ๊กแจ๊กเว้ยไม่ตกได้เหล็กเด็ดมาเต้
ใจเย็นใจเย็น
วันนี้ราคาไข่ไก่พุ่งขึ้นไม่หยุดมะนาวกากิโลร้อยเจ็ดสิบไอ้ข้าวของก็แพงขึ้นทุกวัน น้ำมันรถก็แพงเอาแพงเอาไม่ว่าอีเกียแล้วนี่
จ่ายจ่ายบังกลุ่มใจนักเจ็บว่าเม็ดแล้ว
สวัสดีพี่น้องทุกคนผมนายอิทธิพลเป็นผู้ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนี่นามบัตรของผมนะครับนายอิทธิพลเหลือกผมรับรองไม่ผิดหวังหวังผู้ดีเย่ทั้งหมู่บ้านแน่นอนครับเหลือกผมนะครับนายอิทธิพลนะครับย้ำว่านายอิทธิพลนะครับเบอร์หนึ่งเหลือกผมนาเบอร์หนึ่งนาฟังผู้ดีเย่ทั้งหมู่บ้านแน่นอนถ้าเหลือกผมรับรองไม่ผิดหวัง
ไอ้ยาเจอใจจอบกันเลยทีเดียว
มันปรากฏเตดีก็หมู่บ้านรวยจัดนี้ยันจัดหน้า
เดี๋ยว stop stop แรกมันนี่ทุกทีจะแม่ลุงมิตรพ่อพ่อพ่อ
จ่ายจ่ายไม่เอาแล้ววันนี้เราเลยวันเดียวทานรวยสี่ปี
ถ้าผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะผมจะสร้างทางด่วนหรือว่ารถไฟฟ้าอยากได้ได้เต็มการเตือนมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้
เข้าไปโดยการสื่อเสียงหาผลประโยชน์การสู้ตัวเอง พ่อตาพ่อ
อ๋อผมให้ช่องปันเอาตาเดี๋ยวผมตา
เรียกว่าลอกอมาโดยใจตามาอินตาดีจริงก่อยว่ากันเอาคืนไหมตา
ก่อยๆคิดนะ
ไม่เอาไม่เอา
เหลือผมนะเหลือผมนะนะเหลือผมตานะนะเหลือผมนะ
ไม่เอาไม่เอาแต่ลบไปตา ว่าบอลทำลายสังคมไทยประเทศมันเจริญเพราะคนปันนี้
มามา
นะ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 
ไป
ฮัลโหลวักบัต
เราคนดี
ไม่ขายเสียง